สวัสดีครับ ต่อไปนี้จะเป็นคลาสเสริมนะครับ คลาสพิเศษเพื่อตอบคำถามสมาชิกด้วยนะครับ ก็ มีสมาชิกถามมานะครับว่า ถ้าจะ ช้อนหุ้นที่ติดดอยเนี่ยต้องทำอย่างไรนะฮะ แต่ก่อนที่จะตอบคำถามนั้นเนี่ย อาอาจารย์ขอ ทำให้สมาชิกทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า โครงสร้างของการสร้างกำไรอ่ะมันมันจะมี keyword อยู่แค่ สี่ คำนี้เองนะครับ ก็คือ abnormal นะครับ abnormal gain ก็คือ gain ที่ ปกติ มันจะไม่ได้มาบ่อยนะครับ นานๆมาที คือมันเป็น outliner หรือคุณอาจจะใช้ไซส์ใหญ่แล้ว lucky นะครับ แล้วหุ้นพุ่งขึ้นไปเร็ว หรือช่วงนั้นมีหุ้นไม่กี่ตัวที่ทำได้ แล้วคุณ lucky ได้ตัวนั้นไป นะครับ ถ้าคุณเป็นเทรดเดอร์นะครับ อาจารย์แนะนำว่าอย่าอย่าเอา abnormal gain เนี่ยนะครับ มารวมกับสถิติการเล่นของคุณ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ control ไม่ได้นะครับ มันก็คือทำได้ไม่ได้ตามที่ตั้งใจเสมอไปที่ต้องการ คือสั่งให้มาแล้วมันไม่มาอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ abnormal gain เราควรจะตัดออกจากสถิติ แล้วถ้าเราได้มันมานะครับ ถ้าเราได้มันมา ให้คุณเก็บขึ้นเลยเหมือนเป็น cash นะครับ อย่ามองเป็นสถิติว่านั่นเป็นฝีมือของคุณ แล้วคุณจะบริหารพอร์ตได้ดีกว่าเดิมนะครับ ทีนี้ average gain คืออะไร average gain เนี่ย จริงๆแล้วมันมันจะเป็นเป้าของเรานั่นเอง อย่างเช่น ช่วงนี้เราต้องการเป้าสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ในการเล่น นะครับ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่นะครับ ถ้าตลาดไม่ดีนะครับ เป้าของคุณอาจจะเปลี่ยนมาเป็น เป้าจากการเล่น ห้า ครั้ง เป้าจากการเล่น สิบ ครั้งแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ถ้าสมาชิกเล่น เดย์เทรด เนี่ย สมาชิกจะรู้ว่า เป้า อาจจะเปลี่ยนเป็นลักษณะ ห้า ครั้งนะครับ ห้า ครั้งแล้วได้เท่าไหร่ อย่างเงี้ยก็คือเป้า ส่วน average loss เนี่ย นะครับ ก็คือ loss ที่ normal ที่ average loss ที่ normal ก็คือหมายความว่าคุณรู้อยู่แล้วว่า average gain ของคุณประมาณเท่าไหร่ คุณสามารถที่จะ cut loss แบบทำให้พอร์ตไม่เสียหายเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ นั่นคือ average loss ซึ่งตัวเลข สอง ตัวนี้มันจะคอย balance กันเสมอนะครับ สอง ตัวนี้จะ balance กันอยู่เสมอ นั่นหมายความว่า ถ้า average gain ของคุณอยู่ที่ สอง เท่า ของ average loss คุณยังกำไรได้ หรือถ้า average gain ของคุณอยู่ที่ หนึ่ง เท่าของ average loss คุณยังกำไรได้นะครับ อีกครับ ถ้าเกิด average gain ของคุณนะครับ อยู่ที่ครึ่งหนึ่งของ average loss คุณยังได้กำไรนะครับ หากว่า win rate ของคุณสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งตรงนี้จะเกิดขึ้นส่วนใหญ่จะเฉพาะ day trade เท่านั้น เพราะ day trade คุณจะเล่นแค่ไม่กี่ไม้ หรือหรือสามารถที่จะ cut loss ได้เร็ว เนี่ยก็จะมี average win rate ที่สูง เพราะฉะนั้น average gain สามารถต่ำกว่า average loss ได้ คือ loss อาจจะมาแบบลักษณะหุ้นมีข่าวอิงเข้ามาปุ๊บตกอย่างเงี้ยคุณต้อง cut เลย ซึ่งมันยังปกติอยู่ถ้ามันประมาณ หนึ่งถึงสอง เท่าของ average gain นะครับ ซึ่งตรงนี้วิธีนับให้นับประมาณ ห้าถึงสิบ เทรดได้นะครับ ส่วน abnormal loss เนี่ยจำเป็นที่จะต้องไม่มีเลยนะครับทำอย่างไรก็ได้ให้ไม่มีเลย แต่มันจะเกิดขึ้นครับเกิดขึ้นได้อย่างไรหนึ่งนะครับ เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วเรายังใช้ไม่ได้ยังใช้ไม่ได้ดี เราก็เลยลองปล่อยให้ loss ถือไปได้ยาวนะครับ สอง เราไม่ใช้ stop loss การที่เราไม่ใช้ stop loss นะครับ ก็คือการลงทุนแนว value investing นั่นเอง อันนี้สั้นๆเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ไม่ใช้ stop loss สิ่งเดียวที่คุณ control ขนาดของ loss ได้ก็คือ sizing นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ เมื่อถึงจุดที่ว่ามันไม่เป็น value stock แล้ว คุณก็ต้องตัดทิ้งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็มีเหตุการณ์ที่คุณอาจจะลงไซส์ใหญ่ไป แล้วมันลงไหลไป นี่ก็คือเคสเดียวที่อาจารย์จะตอบคำถามว่าถ้าคุณจะช้อนหุ้น เพราะเกิด abnormal loss นะฮะ เราจะคุยกันแค่เคสนี้เท่านั้นนะฮะ ส่วนเคสที่เป็น average normal loss normal loss คือ loss ที่คุณ cut เมื่อไหร่ก็ได้ คุณจำเป็นต้อง cut ทันที ถ้าถ้าคุณดูแล้วปลอดภัยนะครับ ตัวอย่างเช่น คุณซื้อหุ้นจะให้มัน break out วันถัดมามีข่าวไม่ดีหุ้น gap ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะหนึ่ง sizing คุณต้องดีพอแล้ว average average loss ของคุณเนี่ยก็มันยังเป็น normal loss อยู่นะ ถึงแม้คุณจะ loss ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะมันจะยังไม่เยอะมากเมื่อเทียบกับ average gain นั่นเองนะครับ ดังนั้นการที่คุณจะไม่ cut loss คุณจะมีกรณีเดียวก็คือมี abnormal loss ที่มาจากการใช้ความรู้ที่คุณยังยังไม่ยังรู้ไม่ดีพอนะครับ ลงไซส์ใหญ่ไป หรือหรือใช้หรือคิดว่าหุ้นตัวนี้ยังดีพอคุณยังประคองอยู่อย่างนี้นะครับ วิธีก็คืออาจารย์แนะนำไปในแชทแล้วนะครับ ก็คือว่าให้ค่อยๆใช้ average gain ตัวนี้นะครับ ห้ามใช้ abnormal gain ในการช่วยช่วยประคองพอร์ตนะครับ เพราะว่า abnormal gain มักจะมาจากการถือยาวกว่าปกติ สอง ใช้ไซส์ใหญ่กว่าปกติ สอง ตัวนี้จะเป็น key ที่ทำให้เกิด abnormal gain นะครับ ใช้ average gain เนี่ยพอมีกำไรพอสมควร ก็ทอนหุ้นที่นะครับค่อยๆ ทอนหุ้นที่มีปัญหาที่ไม่ไม่เข้าข่าย value investing แล้ว หรือไม่เข้าข่าย momentum trading แล้ว Elliott Wave trading แล้ว ค่อยๆ ทอนออกทอนออกนะครับ ไม่นานนะครับจาก equity curve ของคุณที่มันโค้งลงอยู่กำลังของหุ้นตัวนี้มันจะน้อยลงไปน้อยลงไป แล้วพอร์ตของคุณก็จะกลับมาปกติ แล้วก็กลับเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้า สอง ตัวนี้balance ตัวนี้จะต้องตัวนี้นะครับจะต้อง cover ตัวนี้เสมอด้วย เพราะฉะนั้นเวลาคุณเล่น momentum trading หรือ Elliott Wave trading เนี่ย คุณคำนวณแค่ average loss ไม่ได้ คุณต้องเผื่อ abnormal loss ไว้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เพราะมันจะหมายความว่าเวลาคุณเล่นปกติคือมี average loss average gain พอจะโตขึ้น แต่ถ้าเกิดมี abnormal loss โผล่เข้ามาในใน equation ของคุณนะครับ สิ่งที่ตามมาพอร์ตคุณก็จะเป็นแค่ sideway เพราะ abnormal loss มัน absorb gain ที่คุณได้มีนะฮะ ส่วนนี่คือข้อที่ดีครับ เมื่อใดที่คุณมี abnormal gain พอร์ตคุณจะโตแบบก้าวกระโดดนะฮะ อันนี้ก็คือเทคนิคที่ที่คุณต้องเข้าใจว่า professional จะใช้แบบนี้นะฮะ ถ้าถ้าใช้วิธีอื่นคุณจะ take risk มากกว่าปกติ เพื่อที่จะสร้าง abnormal loss abnormal gain แล้วคุณอาจจะไปได้ abnormal loss แทนแทนที่จะได้ abnormal gain นะอันนั้นก็จะยิ่งสร้างปัญหาไปใหญ่ อันนี้ก็คืออเป็นความอันตรายที่ที่หลายท่านอาจจะยังไม่รู้ก็เลยทำไปนะครับ นี้เรามาดูเรามาดูตัวอย่างการเล่นนะครับ อันนี้จากหน้าเว็บธรรมดานะครับ อาจารย์ดึงมามีการเล่นทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งนะครับ อาจารย์ไฮไลท์ให้เห็นแล้วว่านี่คือ abnormal gain นะฮะ ตัวพอร์ตเนี่ยเขาบอกว่าเขาเล่นได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็คือเล่นไป สิบ ครั้งเนี่ยไม่ได้อะไร แต่พอร์ตเนี่ยมีปัญหา ถ้าดูดีๆ มันมีแค่ตัวเดียวที่ได้ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์สำหรับขนาด Warren Buffett นะครับ average gain ของเขาต่อปีมันยังอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เป็น abnormal gain แน่นอน ถ้าคุณตัวนี้เก็บขึ้นไปนะครับ เก็บขึ้น ไม่เอามาถัวตรงนี้นะครับ พอร์ตคุณจะสวยมาก โดยการที่คุณจะต้องดูว่าตัวนี้ต้องไม่มี abnormal loss ต้องไม่มี เวลา abnormal loss ไม่มีก็เซตตัดที่สมมติ แปดเปอร์เซ็นต์นะฮะ ตัดที่ แปดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกที่มัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์อ่ะ บางทีมันจะลดลงเหลือแค่ลบสอง อ่า ลบสาม เหตุผลเพราะว่าไม่รวมตัวนี้แล้วนะครับ ไม่รวม เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ คุณมี normal gain แค่ตัวเดียว เวลาคุณมี normal gain average gain อ่ะแค่ตัวเดียว โดยปริโดยธรรมชาติของเทรดเดอร์ จะไม่ปล่อยให้ loss มันไปไกลขนาดนี้นะฮะ บางที สามเปอร์เซ็นต์เก็บแล้ว บางทีลบสองถอดหุ้นแล้วแบบนี้เป็นต้นนะฮะ พอร์ตคุณอาจจะ worst case scenario อาจจะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม แต่จะไม่มี risk แบบที่ว่าคุณพึ่ง abnormal gain เพื่อที่จะทำให้พอร์ตคุณได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่เชื่อไหมฮะ ถ้าคุณทำตามที่อาจารย์พูด ไอ้ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันอาจจะมาจากการที่คุณตั้ง stop loss แล้วมันลงมาไม่ถึง แล้วมันวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆ หรืออะไรก็ตามนะครับ พอร์ตตัวนี้อาจจะโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้นะฮะ ตัวอย่างนี้เหมือนกันเลยนะครับ อีก สิบ เทรดถัดมานะฮะ มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้ง แล้วก็มี ห้าสิบ ลบสามสิบสาม ลบยี่สิบสาม พอร์ตพวกนี้จะเป็นพอร์ตที่เตรียม blow up นะครับ เพราะว่าถ้าสมาชิกเข้าไปช้อนหุ้นพวกนี้ตัวใดตัวหนึ่งที่บอกว่าติดอยู่นะครับ แล้วถ้ามันดีจริง อาจารย์ไม่ว่านะครับ ดีจริงคือหมายถึงว่าเข้า formation ของ momentum trading Elliott Wave trading หรือ value analysis อาจารย์ไม่ว่านะครับ แต่ว่าถ้าคุณ balance port ไม่ได้ อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ตัวนี้พาไปเพิ่มเติมอีก abnormal loss เพิ่มเติมไปอีกนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ เป็นคลาสสั้นๆนะครับ ขอให้โชคดีครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ